แกพันห้าย้ำพันห้าวิวนี้พันห้าเห็นฟูจิชัดจากห้องเราเลยเนี่ยใหญ่มากบอกเลยว่ากว้างสำหรับกิ๊กนี่คือกว้างเลย
กว้างมากนะ
ปกติโรงแรมญี่ปุ่นทุกคนก็จะรู้ว่าเล็กๆกระจิตน่ารักนั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นแบบเรียวกังที่สำคัญมีออนเซ็นอีกต่างหาก
どうもどうも
どうもどうもพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง kinyuud
kinyuud
นั่นเองนะคะ
はいはい
วันนี้นะคะเราสองคนมีโรงแรมราคาถูกที่สำคัญเห็นวิวฟูจิมีออนเซ็นอีกต่างหากถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
富士行きましょう。
ตอนนี้เราลงมาที่ชั้นล็อบบี้นะคะทุกคนที่ชั้นล็อบบี้นะคะจะมีเป็นสวนญี่ปุ่นด้วย
สวยมาก
สวยมากแล้วทุกคนเห็นป่ะต้นไม้รอบๆที่เป็นกิ่งก้านอันนี้คือต้นซากุระนั่นเองนะคะใครมาพักโรงแรมนี้ช่วงซากุระด้านล่างจะเป็นดอกไม้ซากุระสีชมพูและ background ข้างหลังจะเป็นภูเขาไฟฟูจิเลิศบอกเลยแต่ยังไม่หมดเพราะว่าหน้าโรงแรมนะคะทุกคนยังเป็นทะเลสาบชื่อว่าอะไรไม่จี
ทะเลสาบยามานากาโกะ
ยามานากาโกะนั่นเองนะคะนั่นหมายความว่าโรงแรมนี้นะคะจะมีห้องสองฝั่งฝั่งที่เราพักเนี่ยจะเป็นฝั่งเห็นวิวฟูจิแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นฝั่งเห็นวิวทะเลสาบนะคะใครชอบวิวแบบไหนก็สามารถเลือกพักได้แต่ว่ามาถึงญี่ปุ่นฟูจินั่นเองนะคะเราก็เลยตัดสินใจเลือกวิวฝั่งฟูจิแล้วแค่พันห้า
ね、ถูกมาก
พันห้าได้ฝั่งฟูจิแล้วถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยโคตรสวยเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้องราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคนเนี่ยจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะคะเริ่มจากตอนนี้เราเข้ามาในห้องแล้วดูพื้นที่ก่อนเลยจ้า
ความมาก
ใหญ่ขนาดที่ว่าเดี๋ยวนอนให้ดู
โอ้โห
ป้า <laughs>
กิ๊กน้องที่นี่นะ
คิดว่าถ้าแบบถ้าเมาอ่ะเข้าห้องก็คือไม่ถึงเตียงก็นอนตรงเนี้ยเข้าใจปะมันกว้างขนาดเนี่ยเอาจริงๆนี่เป็นการรีวิวแบบเรียวมากเลยนะเอา
ดีมาก
แล้วสมมติถ้ามีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ไม่ต้องถามเลยว่าสามารถกางได้ไหมคือถ้าฉันนอนได้กระเป๋าเดินทางไม่มีปัญหาแต่ตรงนี้โอ้โหกว้างจริงๆใหญ่มากนี่กางแขนได้
ね、すっごい。
ไม่ติดเลยไม่ติดเลยสบายๆเลยกว้างมากตรงนี้จะเป็นตู้รองเท้านะคะใครที่แบบมีรองเท้ามาเที่ยวทีแบบยี่สิบคู่อะไรอย่างเงี้ยปังแกใส่เข้าไปได้เลยแต่ว่าในนี้เนี่ยเขาจะมีรองเท้านี่
มีสลิปปะโอ้เกตา
เกตาจะเป็นรองเท้าแบบเขาเรียกว่าอะไรสไตล์ญี่ปุ่นนะคะแต่แบบใส่สบายนะอันนี้มันจะแบบนิ่มๆน่าจะใส่ไปออนเซ็นได้เพราะว่าโรงแรมนี้มีออนเซ็นเดี๋ยวพาไปดูโอเคพื้นที่กว้างขวางแบบนี้ค่ะมาตรงนี้ก็จะเจอแบบกระจกอะไรอย่างเงี้ยเชื่อไหมมารีวิวโรงแรมจนแบบทุกโรงแรมเขาจะมีกระจกอะเนาะ
โอ้ สไตล์ญี่ปุ่นโบราณ อืมน่ารักนะ อืม อืม
จนกิ๊กมีความรู้สึกว่าอยากได้ที่ไปไว้ที่บ้านไม่จียังไม่ยอมซื้อให้เลยนะเวลาแบบแต่งตัวจะออกไปข้างนอกเราเห็นไงเห็นทั้งตัวบางทีถ้าไม่มีมันก็ไม่รู้เนาะว่าสวยปะวะก็ใช้ความแบบมั่นหน้ามั่นโหนกไปก่อน ตรงนี้จะมีที่แขวนเสื้อผ้านะคะ ถือว่าแขวนได้เยอะเลยนะ ขนาดกิ๊กแขวนโค้ทสองตัวก็ยังถือว่าชิวๆแขวนได้นะคะ โอเค หันมาซ้ายมือของทุกคนตรงนี้ ป๊าบเดินเข้ามา ตรงนี้จะมีห้องน้ำแล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำแต่อ่างอาบน้ำใหญ่นะ
ใหญ่นะ
จริงสมมติว่าถ้าใครแบบมีเด็กๆมาด้วยนะคะ ก็คุณแม่หรือคุณพ่ออาบน้ำกับเด็กๆก็สามารถที่จะอาบได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ไดร์เป่าผมเออหลายคนชอบถามเยอะมาก ว่าไปญี่ปุ่นต้องเอาไดร์เป่าผมไปไหมมาเที่ยวญี่ปุ่นนะทุกคนไม่ต้องเอาไดร์เป่าผมจากประเทศไทยมาเพราะโรงแรมที่ญี่ปุ่นทุกที่กิ๊บไปรีวิวมานะไม่เคยเห็นที่ไหนมีไม่มีไดร์เป่าผมเลยนะมุจิเนาะ
อืม ไม่มีว่ะ
ไม่มีเพราะว่าทุกที่มีไดร์เป่าผมนะคะแล้วก็ที่บอกว่าไม่ต้องเอามาจากไทยเป็นเพราะว่าไฟที่ประเทศไทยกับไฟที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่เท่ากันไฟที่ญี่ปุ่นเนี่ยร้อยสิบแต่ไฟที่ประเทศไทยสองร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นสองร้อยยี่สิบเอามาใช้ร้อยสิบไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
นั่นเองไม่ต้องขนมาให้หนักกระเป๋านะคะ
ปั่นด้วย
ที่ญี่ปุ่นจะมีอ่ะแล้วก็จะมีพวกผ้าขนหนูอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบกระจกบานใหญ่นะ
ใหญ่นะ
เลยจะดูแบบห้องน้ำค่อนข้างกว้างนะคะโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อเฮ้ยแต่กี้ชอบตรงนี้ อันนี้แบบเป็นโซนแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำใช่ไหมมีประตู
โอ้
นี่ เปิดไปเป็นสัดส่วน เดินเข้ามาตรงนี้จะเป็นโซนห้องจ้า ว้าวใหญ่ปะ อ่ะไม่จิบไปอยู่ตรงนู้นเลย โอ้โหเห็นไหม ใหญ่มากบอกเลยว่ากว้างสำหรับกิ๊กนี่คือกว้างเลย
ความมากนะ
กว้างมากเพราะปกติโรงแรมญี่ปุ่นทุกคนก็จะรู้ว่าเล็กๆกระจิตน่ารักนั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นแบบเรียวกังนั่นเองทุกคนแต่ก็จะมีสองฟูกแบบนี้โดยที่พื้นเนี่ยเขาจะเป็น เสื่อทาตามิเห็นปะ ข้อดีของเสื่อทาตามินะคะสมมติว่าถ้ามาฤดูร้อนเนี่ยเสื่อทาตามิเนี่ยมันก็จะแบบทำให้รู้สึกว่าเย็นขึ้นจะไม่ร้อนพื้นจะไม่ร้อนนะคะส่วนมาฤดูหนาวพื้นก็ไม่เย็นนั่นเองทุกคนเราสามารถที่จะเดินได้โดยที่แบบไม่หนาวเท้านะคะอันนี้คือข้อดีของเสื่อทาตามินั่นเองทุกคนแล้วก็สบายใครปวดหลังนะ
นี่
จริงๆเอาที่นอนเนี่ย มาวางตรงเสื่อทาตามิได้นะไม่จริงเนาะ
อืมก็ได้นะ
นอนทาตามิจะไม่ปวดหลังนั่นเองนะคะและที่สำคัญนี่จ้ามีห้องโดราเอมอน ไปขึ้น ไม่ได้
โอเค คนที่สอง
อันนี้คือเด็กๆน่าจะเข้าได้นะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้จริงๆเขาจะเก็บพวกที่นอนผ้าห่มปลอกหมอนอะไรเงี้ยไว้ในนี้แต่คราวนี้พอเรามาพักใช่ป่ะทางเรียวกังเขาก็มีการแบบปูให้เรียบร้อยในนี้ก็เลยแบบไม่มีอะไรก็แบบเหมือนห้องโดเรมอนนั่นเองนะคะ
<laughs> ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อฝั่งโน้น มาฝั่งนี้ทุกคนจะมีแบบพวกน้ำชาการน้ำร้อนตู้เย็นของอะไรก็ถือว่ามีครบครันหมดเลยนะ
นี่
ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะวางเครื่องสำอางวางอย่างนี้ได้นั่นเองนะคะแล้วก็ตรงนี้อุยสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆชอบ
ดีมากอะ
นี่ มีเหมือนกับเป็นโต๊ะเราสามารถที่จะซื้ออะไรแบบมากินได้เพราะว่าใกล้ๆโรงแรมนี้นะคะเดินไปแป๊บหนึ่งก็จะมีเซเว่น มีร้านสะดวกซื้อเพราะฉะนั้นก็ซื้อของจากเซเว่นเซเว่นมาแล้วก็แบบมานั่งกงนั่งกินได้นั่นเองทุกคนก็ถือว่าดีมากและที่สำคัญวิวห้องเราลดแค่พันห้าย้ำพันห้าเดี๋ยวจะให้ดู ตอนนี้คือเข้ามาเช็คอินนี่คือมืดแล้วเรามาช้ามืดแล้วแต่ว่ายังพอเห็นบ้างเดี๋ยวจะให้ดูว่าวิว
นี่
แต่ตอนนี้พันห้าพันห้าวิวอะไร โอ้โหมืดตึ๊บเลย จะเห็นไหม ปึ๊บเห็นไหมครับ
เห็นเห็น
ทุกคน วิวฟูจิ
โอ้โห
โอ้โหตอนนี้เรามามืดแล้วนะคะเห็นวิวฟูจิแบบนี้เดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวไปดูกันว่า จากห้องเราเนี่ยวิวตอนเช้าจะสวยขนาดไหนในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเอ้ยแต่อย่าเพิ่งดิเพราะว่าโรงแรมนี้มีออนเซ็นด้วยนี่หว่า
ใช่มีรายได้อ่ะไปดูก่อนดีกว่า
ใช่ เดี๋ยวพาไปดูออนเซ็นก่อนอย่าเพิ่งไปตอนเช้าแกกลับมาก่อนแกกลับมาก่อนอย่าเพิ่งตอนเช้าอย่าเพิ่งนอนกลับมาก่อนไปออนเซ็น อุ้ยทุกคนที่หน้าลิฟต์มี amenity ด้วยนี่นี่นี่แล้วใครมีเด็กมาเลิศมากชุดยูกาตะของเด็กเขาก็มีด้วยเห็นปะ ร้อยไอ้แปดสิบเซนร้อยเซน ร้อยสิบห้าเซนน่ารัก อุ้ยตอนนี้เราเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะจะไปออนเซ็นแล้วตรงนี้นักท่องเที่ยวเวลามาเที่ยวเนาะไม่ต้องขนเสื้อผ้ามาเยอะนะเดี๋ยวนี้โรงแรมหลายๆที่เขาจะมีเครื่องซักผ้าและนี่จะเป็นตู้แบบอบแห้งเลยถูกด้วยสามารถที่จะแบบเอามาซักสลับล่างบนได้
นี่
แล้วก็อันนี้จะเป็นตู้กดน้ำแข็งฟรีนี่ดีมากอันนี้ดีมากเวลาที่แบบเรามีเครื่องดื่มอะไรเงี้ยก็อยากได้น้ำแข็ง
ฟรี นี่ อยากได้น้ำเค็มมาก
ใช่ดีมากตรงที่แบบไม่ต้องเสียตังค์ น้ำแข็งทำงานไปดิ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูออนเซ็น วิดีมากเลยอ่ะ เป็น feel แบบ ญี่ปุ่นเลยข้างหน้าจะมีโนเลงแบบนี้นะคะสีแดงจะเป็นของห้องผู้หญิง
พูดอย่างนี้นะครับ
สีน้ำเงินจะเป็นห้องผู้ชายนะคะนี่จะเป็นห้องออนเซ็นแต่ว่าเราจะเข้าไปถ่ายให้ไม่ได้นะเพราะว่านี่จะเป็นห้องออนเซ็นรวมแต่เข้าไปก็คือแบบตะเลิดเปิดเปิงกันหมดเลยงานนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปแช่ออนเซ็นแล้วก็เจอเจอกันพรุ่งนี้เช้า โอเคก็ใจมาสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็น เช้าวันใหม่แล้วนะคะเป็นยังไงโอ้โห คุ้มค่าไหม หนึ่งพันห้าร้อย บาทดูวิวซะก่อนสุดยอด
สุดยอดจริงๆ
พันห้าร้อย ย้ำอีกทีว่าวิวนี้ พันห้าร้อย เห็นฟูจิ ชัดจากห้องเราเลยเนี่ยนี่คือนั่งจากห้องแบบนี้นั่นเองนะคะถือว่า สวยมากชัดมากเมื่อเช้าแล้วพอตื่นมามิจิเขาก็มานั่งแบบ จิบกาแฟกาแฟอะไรเงี้ยนะกิ๊กก็ ที่ในฉากไม่มีกิ๊กก็เป็นเพราะว่ากิ๊กนอนอยู่นั่นเองนะคะ <laughs> พอกิ๊กตื่นแล้วนะคะ
ไม่
กิ๊กก็มานั่งนี่สวยมากแล้ววันนี้อากาศดีมากนั่นเองนะคะ อยากให้มาที่นี่มากเพราะว่าอย่างที่ว่าราคาถูกด้วยเนาะแล้วก็เห็นวิวชัดแบบนี้ แล้วความคุ้มค่าจริงๆอ่ะมีมากกว่านี้เองนะชั้นล่างเนี่ยเขาจะมีเล้าจะมีเหมือนกับว่ากาแฟให้ดื่มฟรีด้วยเมื่อตอนกลางคืนเอออันนั้นแบบดีมากเลยนะคือแบบว่ากิ๊กก็ไม่ได้เห็นมิจิเขาไปเห็นมากิ๊กก็แบบอุ้ยเป็นบริการที่ดีมากและที่สำคัญออนเซ็นของที่นี่นะคะคือต้องบอกตรงว่าเราถ่ายไม่ได้ก็จริงแต่ออนเซ็นวิวนี้เลยออนเซ็นวิวฟูจิเลย
ใช่ เนี่ยสวยมาก
แล้วจะมีออนเซ็นด้านในแล้วก็มีออนเซ็นด้านนอกอยากให้ทุกคนแบบมาดูกับตาตัวเองมากๆแต่ว่าตอนที่กิ๊กไปเข้าแบบเราไม่สามารถถ่ายได้เนาะเพราะว่าจะเป็นออนเซ็นแบบออนเซ็นรวมนั่นเองนะคะไปเดี๋ยวขอนั่งชิลก่อนโอเคทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับโรงแรมนี้
โอเคทุกคน ดีมาก
ดีมากพันห้าเองนะแต่ว่าเรายังไม่ได้บอกเลยว่าโรงแรมชื่ออะไรแล้วทำไมถึงราคาพันห้านะคะโอเคเดี๋ยวบอกชื่อโรงแรมก่อนโรงแรมนี้มีชื่อว่า
เนี่ยถูกมาก Fuji Matsuzono Hotel
ใช่โรงแรมนี้นั่นเองนะคะก็สามารถที่จะจองกันได้และที่สำคัญที่เราได้ราคานี้มานะคะต้องบอกราคาญี่ปุ่นก่อนเราจองมาในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน เยนต่อสองคนนั่นเองนะคะอันนี้คือราคาที่แบบเราจองกันเองนะและที่สำคัญก็คือสังเกตไหมว่ากิ๊กไม่ได้ถ่ายอาหารค่ำแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอาหารเช้าเป็นเพราะว่าเราจองแบบไม่มีทั้งอาหารค่ำและไม่มีทั้งอาหารเช้าแต่ถ้าเอาความคิดเห็นส่วนตัวนะถ้าเป็นนักท่องเที่ยวแล้วแบบไม่ได้แบบซีเรียสอะไรหรือว่าต้องการที่จะหาอาหารกินแบบหลากหลายกิ๊กมองว่าการจองแบบนี้ช่วยประหยัดค่าห้องได้ถูกลงด้วยและที่สำคัญรอบๆโรงแรมมีทั้งร้านสะดวกซื้อแล้วก็มีร้านอาหารหลายร้านมากๆเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเอาส่วนต่างอันนั้นนะแล้วก็ไปหาซื้อกินเองก็ได้สมมติถ้าใครแบบมาสองคืนสามคืนก็กินแต่ละคืนไม่ซ้ำกันก็ได้นั่นเองนะคะก็ลองเอาวิธีหรือว่าเทคนิคนี้ไปใช้กันดูเพราะว่าถ้าโรงแรมญี่ปุ่นถ้าไม่มีอาหารเช้าไม่มีอาหารค่ำราคาก็จะถูกลงนั่นเองโอเคสำหรับวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไปแล้วบ๊ายบาย
ใช่ครับ บายบา ย